โปรเต้ครับตีไกลแล้ว
ตีไกลแล้ว
มีช็อตอย่างอื่นอยากสอนไหม
มี
ช็อตอะไรครับ
คืองี้ผมรู้สึกว่าผม อยากให้ท่านนักกอล์ฟรู้วิธีการตีช็อตแบบ fade หรือ draw
อ่าเป็น
เป็นแนวทาง
shape shot
shape shot shape shot เป็น
อ่า
feel นั้นเป็น feel นั้น
เอาอะไรก่อนดี
เอา fade ก่อน
เอา fade ก่อนอ่ะแสดงว่า
เอา fade ก่อน
fade นี่คือ stock shot อยู่ใช่ไหม
ตอนนี้เหล็ก stock shot fade ละ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้ว fade draw ขอข้อดีก่อนแล้วกัน fade draw ดียังไง
โอเค ดีแตกต่างกันยังไงเนาะโอเคตี
อ่ะ
fade นะครับ ผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยจะ control ระยะและ spin ได้ง่ายกว่า
อ่าฮะ
อ่ะฮะตี fade เนี่ยบอลจะ spin สูงกว่า
อ่าฮะ
ตามหลักแล้วนะครับ
ครับผม
บอลจะนิ่งกว่า
อืม
เวลาตีขึ้นกรีนแน่นอนเวลาเราต้องการขึ้นกรีนเวลา spin มันเยอะเนี่ยครับเราจะรู้สึกว่าตกหยุดได้เร็วได้ที่สุดยังไงยิ่งดี
อืม
เพราะฉะนั้นการตี fade มันจะเหมาะกับการ approach ขึ้นกรีน
ครับ
เป็นหลักนะครับโอเค แต่กับนี้ข้อเสียเหมือนกันนิดนึง คือเวลาตี fade spin เยอะเนาะระยะจะสั้นลง
เยอะไหมครับ
ไม่มากครับ ประมาณผมสำหรับผมนะทำตามที่ผมเคยเอามาลองวัดกันดูนะประมาณ 5-7 หลาแล้วแต่คน
อ่า
เกือบเกือบเบอร์เกือบเกือบเบอร์หนึ่ง
เกือบเกือบเบอร์หนึ่งอ่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเป็น draw ล่ะข้อดีคืออะไรครับ
โอเค draw ครับ ก็ตรงกันข้ามกับ fade เลยเนาะคนที่ตี draw เนี่ยแน่นอนว่า spin มันจะต่ำลง เพราะเข้าหน้าไม้ปิดกว่า
อือฮึ
อ่ะฮะ spin มันจะต่ำลงนะครับ ลูกมันจะมีความ feel แบบ ตกและกระดอนไปข้างหน้านิดนึง
ครับ
แต่ข้อดีคืออะไรครับ ไกล
อืม
ไกลกว่าแน่ๆ
เบอร์หนึ่ง
ประมาณเกือบเกือบเบอร์ได้เลยก็
อ่า
fade กับ draw เนี่ยครับ fade จะลงประมาณสัก 5-7 draw ก็อาจจะขึ้นประมาณ
ครับ
5-7 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ยังไงละ
อืม แล้วข้อเสียของ draw ล่ะ
ข้อเสียของ draw โอเค เมื่อ spin ต่ำถูกไหม spin ต่ำของ draw เนี่ยครับปุ๊บลูกมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยวซ้ายเยอะกว่า ผิดจาก target เยอะกว่า
อ่าฮะ
อ่ะฮะเมื่อ spin สูงมันเด้งขึ้นฟ้า โอกาสที่มันจะมีซ้ายขวาน้อย
อ่าฮะ
เมื่อไหร่ spin ต่ำลูกจะต่ำลงมา
ครับ
ตกแล้วมันจะวิ่งแล้วมันจะออกทางข้างเยอะกว่า
อ่าโอเค
ถูกต้องประมาณนั้นประมาณนั้น
งั้นขอเทคนิคก่อนแล้วกัน
โอเค
วิธีการตี fade
โอเค วิธีการตี fade นะครับ พูดให้เห็นภาพนิดนึง fade คือเตะ side ก้อย
ครับ
draw คือเตะ side โป้งครับก็คือเตะ side ก้อยเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะต้องตัดลูก
ครับ
นะตัดลูกในภาษากอล์ฟคือตี outside in เนาะ
อ่าก็คือ
มาจากด้านหน้าตัว
ด้าน นอกออก
ด้านนอก
มาข้างใน
มาด้านในใช่ตี
อ่า
draw
ครับ
เตะ side โป้งคือการตี inside out
อ่า
คิดภาพให้ออกคือคิดเหมือนตีเราตี top spin อะเหมือนตีปิงปองอะ
อ๋อเหมือนแบบ burst หัวลูกหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย
นิดๆหน่อยๆ
อ่า
ก็คือจะตีจาก part ที่มันเป็น inside
ครับ
ไป outside
อ่า
อันนี้คือหลักๆเลยจะเป็นประมาณนี้
แสดงว่าจริงๆคือการตี fade draw ก็คือปรับเรื่องของ path ถูกต้องไหมผมเข้าใจถูกไหม
ถูกต้องครับ path เป็นหลัก ทีนี้มี setup อะไรพวกนี้มันจะมีเทคนิคในเล็กน้อยๆที่ทำให้ตีทำให้เป็น path นั้นได้ง่ายขึ้น
อือฮึ
ใช่
งั้นขอ path ก่อนเลยได้ไหมโชว์ให้หน่อยขอ
ได้
fade ก่อน
ได้เลยครับ เวลาตี fade นะครับ อย่างแรกเลยผมอยากให้รู้สึกว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยเล็งไปทางซ้ายก่อน
ครับ
alignment ทุกอย่างจะเซตซ้าย เท้า เข่า เอว ไหล่ จะเซตซ้ายนิดนึง
ก็คือเปิดรอหมดเลย
เปิดลองหมดเลยนะครับ แต่ผมขออย่างเดียวทิ้งไว้ หน้าไม้
หน้าไม้ตรง
หน้าไม้ target หรือซ้าย target นิดๆ
อ่า
แต่จะไม่เท่ากับแนวยืน
ครับผม
ใช่ นั่นแหละครับ มันจะเป็นการเหมือนกับเซตเพื่อให้เรา downswing ลงมาเป็น outside in ได้ง่ายกว่า
อ่า
อันนี้คือ fade
Fade
ถูกต้อง
แล้วถ้า draw ครับ
draw คุณทำตรงข้ามเลย ทุกอย่างเราเซตซ้ายของ fade ใช่ไหมครับ draw เราเซตขวาเลยครับเหมือนหรือว่าเรายืนปิดนั่นเอง
ครับผม
เท้าซ้ายสูง เข่า เอว อก ชี้ไปทางขวา เหมือนกันครับ แต่เราทิ้งหน้าไม้ปิดนิดนึงเพื่อให้มันเป็นไปที่ target เรา
อ่า
ใช่ เนี่ยเราจะเซตทุกอย่างเพื่อตี inside out ตามแนวยืน
คือหมายความว่า เทคนิคการตี draw ตี fade ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
เปลี่ยนมุมการยืน
เป็นมุมการยืนถูกต้องครับ
เปลี่ยนมุมการยืนการวางหน้าไม้ให้ถูก
ถูกต้อง
ถ้าเริ่มถูกต้อง ลูกไปตามที่เราต้องการแน่นอน
จะทำได้ง่ายขึ้น
โชว์เลยดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็นภาพ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ จัดไป โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะเอา stick หนึ่งอันนะ มาตั้งเป็นแนว alignment ไปที่ target นะครับ ท่านนักกอล์ฟจะได้เห็นชัดขึ้นเนาะ โอเค สมมติว่าเส้นอันนี้คือเส้นที่ตั้งไว้ที่ target line นะครับ เอา fade ก่อนแล้วกัน เวลาท่านนักกอล์ฟจะตี fade เนี่ย อย่างที่ผมบอก เซตทุกอย่างต้องไปทางซ้ายของเป้าหมายนะครับ อย่างแรกเลยเท้าเราจะยืนเล็งทางซ้าย ของ target พอเท้าไปปุ๊บ เข่าเอวไหล่ ตามเลยครับ เพียงแต่ว่าผมอยากให้ทิ้งหน้าไม้เนี่ยให้มันไปตามเป้าหมายอยู่ ก็คือยังไปตาม target line อยู่ นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเวลาตีก็ back swing ปกติครับ แต่ตอนลงให้รู้สึกว่าเราจะมาตีไปตามแนวเท้าของเรา คือเราจะไปจากด้านนอก ส่งด้านใน ประมาณนี้ นะครับ เราลองกันเลยดีกว่า นอกส่งใน โอเค ต่อไปครับเป็นแนว draw เวลาตี draw ทำตรงข้ามกับ fade เลยครับ ให้เรายืนปิดทั้งหมดเลยเท้าซ้ายสูง เข่าเอวไหล่เหมือนกันครับ ชี้ไปทางเป้าขวาของเป้าหมาย แต่ผมขออนุญาตปิด หน้าไม้ให้มันไปตาม target line เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เวลา back swing เหมือนเดิม แต่ลงมาให้รู้สึกว่า drop มาทางด้านข้างลำตัว เพื่อให้ไม้เดินทางจากด้านในตามแนวเท้า ส่งไปทางขวา แล้วจบวง ขึ้นอย่างนี้เลย นะครับ ลองดู ปึ๊บหน้าไม้ปิด เท้าปิดปึ๊บ โอเค back swing ส่ง in ไปทางขวา
โห ลูก draw เข้ามาสวยเลยนะครับโป
ใช่ครับ จากแนวสวิงง่ายๆเลย
คือปรับแบบง่ายมากเลยที่รู้สึกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องพยายามปรับมือปรับนู่นปรับนี่ เริ่มถูก
ถูกต้อง
ชีวิตถูกต้องแน่นอน
ถูกต้องครับ เริ่มถูกมีชัยไปกว่าครึ่ง โอเค
อยากให้ลองปรับใช้กันดูนะครับกับวิธีการตี fade ตี draw เวลาเราจะตี draw เข้าธงหรือตี fade เข้าธงสามารถเอาเทคนิคนี้ ไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยครับผม